สวัสดีครับ ผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตขอรายงานตัวครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด ได้ครับ ทั้งคนจนทั้งคนรวยก็ไม่มีสุข มีแต่ทุกข์ เพราะความไม่พอนั้นเป็นเหตุ โอวาทธรรมของหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ ลัคนาราศีกุมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบดวงดาวนะทั้งสิบดวงที่ให้ผลกระทบต่อดวงชะตาในเดือนเมษายน ดาวที่โคจรเข้ามานั้นนะ จะให้ประโยชน์มากกว่าให้โทษนะครับ ให้ประโยชน์มากกว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็จะให้โทษประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายถึงว่าเรื่องราวที่จะให้โทษ เรื่องราวที่จะให้โทษเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือว่าต้องระมัดระวังนะ ในเรื่องของการมีวาจาการถกเถียงกันนะครับ กับคนรอบตัวนะ คนรอบตัวก็คือคนต่างแผนกก็ได้นะ เพื่อนร่วมงานต่างแผนกนะ มีเหตุที่จะต้องแบบ ทะเลาะวิวาทอย่างเงี้ยนะครับ ใช้วาจาถกเถียงซึ่งกันและกันแบบนี้นะครับ กับคนรอบข้างได้นะ สิ่งสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะ แต่ถ้าเราควบคุมได้นะ คือพอมีเหตุอะไรปุ๊บเราเดินถอยเราปล่อยห่างเราหลีกออกมานะครับ เหตุเหล่านี้ก็จะหมดไปนะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่เรื่องราวดีๆของชะตาชีวิตนะครับ ดังต่อไปนี้เลยนะ อย่างเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ หน้าที่การงานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงจังหวะนะ จะวางแผนอะไร จะบริหารงานอะไรนะครับ ไอเดียบรรเจิดนะ พอไอเดียเกิดขึ้นแล้วนะครับ แสงสว่างในสมองเกิดขึ้น เราจะสามารถวางแผนชะตาชีวิตที่จะบริหารการจัดการ ตั้งแต่ช่วงเมษายนนี้ไปตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเดินเก็บนะ ตามสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้นั่นแหละนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เกิดขึ้น นั่นแสดงว่าผลงานต่างๆที่เราคิดนะ ที่เรากระทำ จะออกมานะครับ สมหวังนะครับ ดังที่ใจนั้นปรารถนานะครับ เริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนี้ไปเลยนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเข้ามาในส่วนที่หนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ บางคนอยากจะเปลี่ยนแปลงการงานไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งาน ถามว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีแล้วหรือยังนะ ก็ต้องตอบว่าเดือนเมษายนนี้มีช่วงจังหวะดีๆเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่ไปคุยงานไปสมัครงานไปสัมภาษณ์งานนะครับ ก็มักจะเป็นตัวเลือกแรกๆนะครับ ที่จะได้รับนะ งานตัวใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ คู่แข่งก็จะไม่ค่อย เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะมา แข่งกับเราได้นะเพราะด้วยความรู้ความสามารถแล้วก็การที่กล้าพูดกล้าตอบอะไรที่มันชัดเจนอะไรที่มันแปลกๆออกไปแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ได้รับเลือกนะในหน้าที่การงานนั่นแสดงว่าใครคิดจะสมัครงานใหม่นะถือว่าทำได้นะแล้วก็เป็นเรื่องดีๆเข้ามาที่จะได้รับข่าวข่าวดีๆเข้ามาตลอดทั้ง เดือนเมษายนนี้เลยด้วยนะครับ ในส่วนของกลุ่มการค้ากลุ่มการตลาดแบบนี้นะครับเวลาไปติดต่อลูกค้าไปพบลูกค้านะครับก็มักจะปิดลูกค้าได้นะจะไปเสนออะไร จะไปเจรจาอะไรนะครับก็มักจะทำได้นะครับดีด้วยนะครับตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะกลุ่มการตลาดต่างๆนี่นะครับ แต่ว่านะครับดาวดีอย่างไรก็ตามแต่นะครับมันจะมีความเขาเรียกอารมณ์ของความยากนิดหนึ่งนะเข้ามาด้วยนะครับถึงแม้ว่าดาวดีจะเข้ามา แต่มันจะต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนอย่างเงี้ยนะคือยังเหนื่อยอยู่นะยังลุยอยู่ยังสู้อยู่นะครับดาวดีมาในลักษณะแบบนี้ไม่ใช่ดีแล้วจะสบายนะเขาเรียกว่าได้อะไรได้จริงดีอะไรดีจริงแต่ว่าได้มาด้วยการพิสูจน์ฝีมือหน่อยนะครับไม่ใช่ได้มาง่ายๆนะถือว่ายังเหนื่อยอยู่นะครับในเดือนเมษายนนะ พอการงานไปแล้วมาดูการการเงินกันบ้างนะครับ เงินเนี่ยนะครับถือว่าดีนะเดือนเดือนนี้ถือถือว่าดีเลยนะครับอ่าอย่างคนที่ทำธุรกิจเคยลงทุนอะไรเอาไว้นะ เม็ดเงินต่างๆที่เคยลงทุนเอาไว้ก็จะได้กลับคืนมานะครับนั่นแสดงว่าค้าขายก็จะได้กำไรนะลงทุนอะไรไปก็จะได้เม็ดเงินกำไรนั้นกลับเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะการเงินก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหมุนเงินทันนะหาเงินได้นะครับ จะไปเสนอขายอะไรนะครับบางคนทำอาชีพใหญ่ๆหน่อยนะก็จะได้โปรเจกต์ใหญ่กลับเข้ามาได้กำไรมากๆกลับเข้ามานะก็แสดงว่าเป็นไปในทางบวกนะครับ ในตำแหน่งลักษณะแบบนี้นะครับอ่าอย่างคนที่ทำงานประจำนะก็คือพวกได้โบนัสอะไรเงี้ยนะครับคือคือมีมีเข้ามานะครับหน้าที่การงานต่างๆนะยังหมายถึงหน้าที่ตำแหน่งต่างๆของชาวกุมด้วยก็จะดีขึ้นนะก็จะเป็นไปในทางบวกมากยิ่งขึ้นก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นอย่างถ้าบริษัทไหน เขามีตำแหน่งว่างสมมติ หัวหน้าเราออกไปเนี่ยนะ แล้วคนในทีมเราเนี่ยนะมีหลายๆราศีหลายๆลัคนานะกลุ่มนี้ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในลัคนานะที่จะมีเกณฑ์โชคดีที่ได้ปรับตำแหน่งขึ้นนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ด้วยนะตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็แนะนำนะไปทำบุญไหว้พระทำบุญหนุนตัวนะอย่างไปไหว้พระขอพรใน พระที่ศักดิ์สิทธิ์หน่อยแบบนี้นะครับอย่างพระประจำบ้านประจำเมืองคู่บ้านคู่เมืองของแต่ละจังหวัดก็ได้นะครับก็จะทำให้ว่าชะตาเรานั้นสูงขึ้นดีขึ้นอย่างบริษัทอยู่ที่จังหวัดอะไรแล้วก็ไปไหว้หลักเมืองไปไหว้พระประจำเมืองคู่บ้านคู่เมืองเขาอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ชะตาชีวิตนั้นเราสูงขึ้นตำแหน่งหน้าที่เราก็ดีขึ้นด้วยนะเริ่มจากเดือนเมษายนนี้ไปเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุม หัวหน้าล่ะนะครับดีกับเราไหมนะครับ ก็ต้องบอกว่าพอดาวเดินมาในลักษณะแบบนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตานะจะทำอะไรเขาก็เอื้อประโยชน์เห็นประโยชน์นะครับมาถึงดวงถึงชะตาเลยนะตลอดทั้งเดือนเมษายนจะไปขอความช่วยเหลือนะก็ช่วยเหลือนะเต็มที่เต็มกำลังจะทำงานอะไรออกมานะเขาก็เห็นคุณค่านะเห็นประโยชน์ของเราเต็มที่นะนั่นแสดงว่าระหว่างเรากับทางด้านของหัวหน้างานนะเป็นไปในทางบวกอย่างมากนะครับจะไปเสนอจะไปอะไรก็แล้วแต่เหมาะอย่างยิ่งนะที่จะทำในเดือนเมษายนนี้ทั้งสิ้นครับ ระหว่างบริวารนะครับกับชาวลัคนาราศีกุมนะ บริวารเนี่ยก็ถือว่า มาช่วยได้บ้างนะอาจจะไม่ได้เต็มที่เต็มกำลังสักเท่าไหร่นะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะประสบผลสำเร็จนั้นมาจากตัวกุมเองนะเป็นเป็นหลักๆนะครับ บริวารช่วยได้ในส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ไม่ช่วยเลยนะช่วยได้ในส่วนส่วนหนึ่งนะครับนะนั่นแสดงว่ายังเป็นไปในทางบวกซึ่งกันและกันอยู่ครับเดือนนี้ สุขภาพเคราะห์ภัยต่างๆนั้นมีบ้างไหมนะครับก็ต้องตอบว่าชาวลัคนาราศีกุมนะยังมีเหตุยังมีเกณฑ์เจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับเป็นเคราะห์นะเลือดตกยางออกแบบนี้นะครับเข้ามาในเดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะที่จะต้องระมัดระวังนะครับ อ่าอย่างเวลาเดินทางแบบนี้นะครับถ้าใช้ความเร็วนะมากเกินไปนะอันตรายนะต้องหาเพื่อนร่วมทางไปด้วยนะครับส่วนใหญ่เนี่ย เหตุต่างๆมันจะเกิดขึ้นจากจากตัวเราเองนะครับเป็นผู้กระทำนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะเรื่องอุบัติเหตุทั้งหกล้มนะครับหกเคราะห์เบาๆต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น รวมถึงนะในเรื่องของปัจจัยของแบบอย่างพวกเชื้อเชื้อโรคเชื้อภัยต่างๆที่จะเข้ามาทำให้เราป่วยได้อย่างนี้นะครับก็ยังมีเข้ามานะตลอดทั้งเดือนเมษายนนะครับ โดยจะแบ่งแบบในช่วงเข้มข้นเนี่ยนะอย่างเชื้อโรคจากปัจจัยภายนอกนะ ที่เข้ามานะอันนี้ก็คือช่วงประมาณสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองของเดือนเมษายนนะแต่เคราะห์อุบัติเหตุต่างๆก็จะไปช่วง สัปดาห์ที่สอง สาม สี่อย่างเงี้ยนะครับ อของเดือนเมษายนอันนี้ก็ต้องระวังกันให้ดีครับ แต่ว่านะครับ พอช่วงสงกรานต์เราไปทำบุญเติมกุศลมาแล้วนะ ต่อให้มีเคราะห์ยังไงเขาก็เรียกว่ามีโชคกลับเข้ามาให้กับดวงชะตาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดือนเมษายนถือว่าเป็นในช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีโชคดีเข้ามานะครับจะมาจากเรื่องอะไรเรื่องต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ในพื้นดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะแต่ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์โชคดีต่างๆนั้นเข้ามาถึงดวงถึงชะตาแล้วครับ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะความรักเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่โอเคเลยนะ เป็นเดือนที่สุขสมหวังสุขสดชื่นเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมทั้ง คนโสดนะอยากจะมีคู่ก็มีเกณฑ์ได้พบคู่นะหรือว่าคุยคุยกันอยู่แล้วพัฒนาความสัมพันธ์เป็นไปในทางบวกได้อีกนะครับคนที่มีครอบครัวแล้วนะถ้าเคยทะเลาะกันไปนะ เดือนนี้ก็ยังมีเหตุนะมีวาจาขัดแย้งกันได้บ้างนะครับแต่ก็จะปรับความเข้าใจกันได้ดีนะแล้วก็เหมือนความสัมพันธ์ความรักนั้นแน่นขึ้นนะดีขึ้นนะครับจะเดินทางไปเที่ยวด้วยกันก็ทำให้ ความรักความสัมพันธ์นั้นดีอีกนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยทายดีแบบดีมากๆเลยนะครับในเดือนเดือนนี้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งการเงินการงานและความรักตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ